สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับผมพ้อกันอีกแล้วกับตาพรคนชุมพวงคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือมังกรชมพูแป๊ดเลยอ่ะ โอ้มีลูกเดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ <laughs> เอ้ยเพิ่นน่ะ เลื่อยขึ้นมาเลื่อยขึ้นมามีหน่วยเดียวนะพี่น้องเอ้ย เพิ่น มาเบิ่งธรรมชาติคือเก่าคือเดิมล่ะครับพี่น้องเอ้ย มีอิหยังหลาย ให้พี่น้องได้มาเบิ่งเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย มะเฟืองก็ดกดกพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย กำลังสิเหลืองก็มี มะเฟืองหวานพี่น้อง เพียสิให้พี่น้องมาเบิ่งสวนของเขาเจ้า เตียนดีคัก นี่เป็นผู้หญิงผู้เดียวเด้อพี่น้องเฮ็ด เขาจ้างมาเป็นแม่บ้าน เขาก็ให้มาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังให้ ผู้หญิงฟิลิปปินส์ครับพี่น้อง ขยันแฮง ทำผู้เดียวเตียน ตะกี้โหโคกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขยันอีหลี ใช้แรงงานได้คุ้มค่ามากเลย เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยละอยากอายเลยล่ะ แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะพี่น้อง ถ้าว่าเขาให้จ้างมาแล้วก็เฮ็ดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ได้เงินเขาอิหยังเขา เราก็ต้องเฮ็ด เขาจ้างมาแล้วเราก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่ แต่ว่าเป็นงานอิหยังที่สบายใจล่ะ ผมมักเด้ ผมมักแบบนี้ล่ะ เฮ็ดงานเกษตร เฮ็ดงานแบบนี้ เหนื่อยส่ำใดแต่ว่าเราสบายใจ เราก็เฮ็ดไปพี่น้อง บ่ได้มาเคร่งมาขัดเราอิหยังมากมาย ก็ทำไป เบิ่งต้นกงต้นกล้วยเขา สะอาดดีคัก เฮ็ดผู้เดียว โอ้ย อิหยัง ป๊าด ผู้ใดมาเก็บแล้วลืมเด้นี่พี่น้องเบิ่งแหน่ เก็บแล้วเอามาวางไว้พี้ลืม บ่เหี่ยวเสยล่ะ ฮะ แสดงว่าพี่น้องมาเมื่อวานนี่พี่น้อง พี่น้องมาเล่นวันอาทิตย์เมื่อวานนี่มาเก็บ ลืมเอาไป ผักตำลึง ธรรมชาติเขียวชอุ่มคือเก่าครับพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังหลายดอกครับ ฝากแหน่เด้อ ตาพรคนชุมพวงคือเก่าคือเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีอิหยังหลาย ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ กับตาพรคนชุมพวง สวัสดีครับ